มะเฟือง อเวรัว คารัมโบลา เป็นผลไม้ที่มีรูปร่างคล้ายดาวห้าแฉกเมื่อหั่นขวาง ผลของมะเฟืองมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวและมีกลิ่นหอม มักนิยมทานสดหรือใช้ทำเครื่องดื่ม ขนม สลัด และในบางท้องถิ่นมักใช้มะเฟืองในการทำซอสและเครื่องปรุงต่างๆ ลักษณะของมะเฟือง เปลือก สีเขียวในช่วงที่ยังไม่สุกและจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อผลสุก รสชาติ หวานอมเปรี้ยวมีรสชาติเฉพาะตัวเนื้อ มีกลิ่นหอมและรสชาติเบาๆ ซึ่งสามารถรับประทานได้ทั้งผลสดและในรูปแบบแปรรูป รูปทรง ผลมีลักษณะเป็นรูปเหลี่ยมหลายแฉก คล้ายดาวห้าแฉกเมื่อหั่นขวาง คุณค่าทางโภชนาการ วิตามินซี มะเฟืองอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งช่วยเสริมระบบภูมิคุ้มกันและการดูแลผิวพรรณ แร่ธาตุ มะเฟืองมีแร่ธาตุต่างๆ เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเหล็ก เส้นใย ช่วยในระบบย่อยอาหารสารต้านอนุมูลอิสระ มีสารที่ช่วยป้องกันการเกิดเซลล์เสียหายจากอนุมูลอิสระ ประโยชน์ของมะเฟือง เสริมระบบภูมิคุ้มกัน วิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณ ช่วยในการลดการเกิดสิวและปรับสภาพผิวช่วยระบบย่อยอาหาร เนื่องจากมีเส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายลดความเสี่ยงของโรคบางชนิด เช่น โรคหัวใจและโรคเบาหวาน เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระข้อควรระวัง มะเฟืองอาจไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับไต เพราะมันมีสารฟอกขาวที่อาจมีผลต่อการทำงานของไตได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมควรหลีกเลี่ยงคุณสามารถใช้มะเฟืองในเมนูต่างๆ เช่น น้ำมะเฟือง สลัดมะเฟือง หรือขนมหวานต่างๆ ได้ค่ะ